ประกอบในการถ่ายรูปก็เตรียมให้เรียบร้อยนะครับ ถ่ายรูปเสร็จส่งรูปเข้ามือถือให้ได้ทันทีครับ ลงโซเชียลได้เลยเดี๋ยวนี้ครับ
Happy birthday
ชอบ ที่วิชิตปรีชา
Happy birthday to you.
ถ่ายรูป
Happy birthday, happy birthday,
เสริม
Happy birthday to you. Happy birthday
เหมือนน้องไง Happy
birthday to
ทำไมอ่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
มาเรียกมามาแม่
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
และชื่ออย่างเป็นทางการ
ก็อีกสิบวันวันเกิดน้องแม่ไม่อยู่ไงไม่มีใครซื้อเค้กให้น้องแม่ก็เลย
ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก
Happy birthday to you.
เป็นเด็กดีนะครับ
เป็นเด็กดีให้แม่เท่าให้พรก่อนพ่อเท่าให้พร
นั่นแหละให้น้องเป็นเด็กดีและขยันมาอยู่กับแม่เท่านี่อย่าดื้ออย่าซนนะ
รู้เปล่า
แม่เท่านะคะ
ต้องช่วยขนของ
โอ้ย
รู้นะ
นะต้องช่วยสับหมากแม่เท่านะได้ไหมคะ
เนี่ยเก็บหมากข้างบน
ท่า air flare
ได้ป่ะ
มือยันพื้น
เฮ้ยข้างบนที่ไปกลับมา
ไม่ใช่เทียน
และตัวลอยเป็นวงกลมนี้นะครับ ต้องใช้ความแข็งแกร่งของลำตัว
เทียนวัด
Happy birthday to you.
ให้วันเท่าอวยพรนะ
น้อง
เฮ้ย
อีกสิบวันวันเกิดน้องไงลูก
โอ้ยตั้งนานเลย
อีกสิบวันแม่ไม่อยู่
อ้าว
ล่วงหน้าไม่เป็นไร
รู้
ได้เดี๋ยว
อย่าดื้อ
แล้ว
อย่าดื้ออย่าดื้อ
แม่ทำงานไงครับ
เออ
วันที่สิบสามอังคารปะหรือวันจันทร์
ตรงนี้ก็ได้นะ
ได้อยู่ตรงนี้ได้เฮ้ยตัดผมดีกว่า ให้แม่เท่าตัด
ถ่ายรูปรวมหน่อย
นะตัดผม
เออถ่ายรูปรวม
ป้าเข้ามา
Happy birthday to น้องซู
นะคะ
น้องซูน
น้องซูนอยู่ทีม
เท่าไหร่
ทีมสีฟ้า
เราราคา